กำหนดให้เด็กเข้าวัดฝึกอบรมวันที่สิบเจ็ดเมษายน แล้วก็ปลงผมวันที่ยี่สิบ บรรพชาสมณเณรวันที่ยี่สิบเอ็ด ลาสิกขาวันที่หก พฤษภา โรงเรียนก็น่าจะเปิดวันที่ประมาณวันที่สิบไปโรงเรียนเปิดก็ทันการวันพอดี ก็ญาติโยมที่มี บุตรหลาน หรือใครที่รู้จักที่เขาอยากในหลวงของเราด้วยแล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลให้กับพ่อแม่ด้วยปู่ย่าตายาย ก็บอกมาได้มาสมัครที่วัดพรหมนิวาสเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสองพรรษามันหกรอบเหมือนกันแต่ บวชยี่สิบเอ็ดวันกำหนดว่าแต่ละจังหวัดยี่สิบเอ็ดรูป ขั้นต่ำยี่สิบเอ็ดรูปเกินไม่เป็นไร ทั้งพระให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์เพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ย เป็นสถาบันที่สร้าง ประเทศชาติเรามาตั้งแต่สมัย ก่อนกรุงสุโขทัย เรารวบรวมกันได้ก็เพราะพระมหากษัตริย์ จนมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่สำคัญ นะ สิ่งหนึ่งที่เราจะแสดงออกด้วยการปฏิบัติ นะ ว่าเรารักเทิดทูนสถาบันมหากษัตริย์อย่างไรก็ขอให้ เราได้ แสดงออกจริงๆว่าเรา เทิดทูนท่าน รักท่าน นะ ก็ขอประชาสัมพันธ์ เชิญชวนว่าให้มาร่วมตอนนี้เจ้าภาพผ้า เครื่องบริขารสมณเณรนั้น มีครบแล้ว เพราะว่ามนล รับบอกทั้งหมดเณรที่จะ บวช เฉลิมพระเกียรติให้รัชกาลที่สิบเนี่ยมนลรับ เป็นเจ้าภาพก็เหลืออาหาร แล้วในช่วงนั้นวัดพรหมนิวาสเราก็จะเทศมหาชาติด้วย วันที่ยี่สิบหกเมษา จะเทศคาถาพัน วันที่ยี่สิบเจ็ด เทศทำนองหลวง ยี่สิบแปดเจริญพุทธมนต์ถวาย ให้กับในหลวงทุกเดือนวันที่ยี่สิบแปด คณะสงฆ์นราธิวาสก็จะหมุนเวียนกันแต่ละวัดแต่ละวัดสามเณร เทศมหาชาติ ก็จัดรวมกันทีเดียวเหนื่อยโยมโยมก็มาช่วยกันเหนื่อยทีเดียว นี่ก็ประชาสัมพันธ์บอกบุญกับญาติโยมว่าปีนี้วัดพรหมนิวาส หลังจากเงียบเหงามานานแล้วไม่ได้ทำ เพราะโควิด เราไม่ได้ทำการเทศมหาชาติก็เลยจะ เมื่อสถานการณ์มันคลี่คลายแล้วก็จะได้ จัดให้มีเทศมหาชาติ ต่อไป